สวัสดีครับท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ผมได้น้อมนำเอาวัตถุมงคลนะครับ มานำเสนอให้สำหรับ กัลยาณมิตร นะฮะญาติธรรมและก็ผู้ติดตามทาง YouTube ทาง Facebook โดยเฉพาะทาง YouTube เนี่ย ผมได้นำเหรียญพระอาจารย์ฟั่น อาจารโรนะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกนะฮะเหรียญรุ่นแรกนี่เป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่า สร้างจำนวนน้อยนะครับสร้างจำนวนน้อยมีเพียงไม่กี่เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นเนื้อโลหะ ที่มีความพิเศษตรงที่ว่าเหรียญเก๊เนี่ยสามารถทำเลียนแบบ ลักษณะของโลหะได้ยากนะครับโดยเหรียญอาจารย์ฟั่นเนี่ยช่วงแรกๆนี่ผมได้ตั้ง สนนราคาไว้ที่ 500,000 บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าเราเองนั้น ประกาศให้เช่าทาง YouTube นะครับทาง Facebook ก็มีผู้ติดต่อสนใจมาแต่ไม่กล้านะฮะเต็มที่ก็จะเช่าในราคาหลักพันและก็หลักหมื่นแต่ต้องขอเรียนท่านผู้ชมนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนี่ย ราคากลางเนี่ยเขาตั้งนะฮะเหรียญทองนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะครับต้องเรียนตามความจริงว่าเขาตั้ง มูลค่าไว้ที่หลัก10นะฮะ10 ล้านนะครับไม่ใช่10 บาทนะฮะ ลักษณะ ของเหรียญนั้น เป็นเหรียญที่สร้างจำนวนน้อย และอีกเหรียญหนึ่งก็คือเป็นเหรียญเนื้อทองแดง นะเนื้อทองแดงนี่ราคากลางนี่อยู่ที่ 3-4 ล้าน การพูดถึงราคา การเช่าหา มันอยู่ที่ความนิยมเพราะว่าเหรียญอาจารย์ฟั่นนี่เป็นเหรียญหนึ่งในตำนานของเหรียญที่นักสะสมและผู้ที่ศรัทธาอาจารย์ฟั่นไม่ว่าจะเป็นศิษยานุศิษย์นะฮะตั้งแต่รุ่นที่เป็นศิษยานุศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายจนต่อมาเนี่ยนะครับอีกหลายๆรุ่นที่สร้าง นะฮะปัจจุบันนี้เหรียญอาจารย์ฟั่นเนี่ยมีมากนะฮะมีหลายรุ่นเลยแล้วก็ได้รับความนิยมทุกรุ่น นะครับ โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกนี้ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยม นะฮะที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเหรียญรุ่นแรกเนี่ยนะครับผมต้องขอเรียนทุกท่านว่า ลักษณะของเก๊เนี่ยทำโลหะได้ยากโดยเฉพาะเนื้อทองแดงนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดนั้นเราเน้นพิจารณานะครับทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับด้านหลังและลักษณะของโลหะนะครับแล้วก็ตัวเขียนที่ เขาเรียกว่าเป็น ลักษณะ ศิลปะหรือฝีมือ ทางด้านการช่างผู้นั้นเนี่ยมีลายมือเช่นไรคือพวกนี้เนี่ยนะครับเราต้องดูประกอบในเหรียญแต่ที่สำคัญที่สุดนั้น เหรียญนี้โลหะยังไงก็ทำเก๊ได้ยากนะครับแล้วก็ทำขึ้นมาทดลองพิมพ์มีไม่เกินจำนวน6เหรียญ ผมได้ตั้งไว้ 500,000 บาทนะครับสำหรับผู้ที่ศรัทธาก็ได้ติดต่อเข้ามาอย่างที่เรียนแล้วว่าไม่มีใครกล้าเช่า ในหลักถึงขนาดแสนหรือหลักล้านเพราะว่าผู้ที่ประกาศหรือตั้งราคาเช่าเนี่ยเขาก็ต้องดูที่สภาพพระนะครับเขาจะเช่าหรือไม่เช่าเช่าในสนนราคาเท่าไหร่นั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะในส่วนตัวผมเองนั้นก็คืออยู่ที่ผู้เช่านะครับผู้ที่ศรัทธานะครับเราพูดกันว่าถึงในหลักราคากลางเนี่ย 3-4 ล้าน ตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่ศรัทธาหรืออยากได้เหรียญที่หายากเหรียญระดับตำนานนะครับแล้วก็ทรงด้วยคุณวิเศษเขาเรียกว่าเป็นเหรียญที่ทันอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นผู้สร้างขนาดเหรียญที่ไม่ทันท่านสร้างเนี่ยนะครับก็เกิดคุณวิเศษคุณปาฏิหาริย์เกิดพุทธคุณนี่นะฮะแล้วเหรียญที่เป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญที่ลักษณะการสร้างเนี่ยมีความตั้งใจ ประเดิมเริ่มแรกเป็นปฐมบทเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นของสะสมชิ้นใดๆเหรียญครูบาอาจารย์ท่านใดที่เป็นรุ่นแรกๆเนี่ยย่อมจะมีสนนราคาสูงอันนั้นเป็นปกติธรรมดายิ่งเป็นเหรียญหายากนี้ก็ยิ่งจะต้องสนนราคาสูงนะครับอันนั้นคือหลักความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าพระเยอะๆแล้วจะมีราคา สูงอันนี้คือสวนกระแสแน่นอนนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดพระน้อยๆพระหายากเนี่ยยิ่งต้อง ได้รับ นะครับความสนใจความต้องการความสะสมเพราะว่ามีจำนวนที่ไม่เยอะ นะครับมีความเป็นพิเศษตรงที่มีน้อยแล้วก็หายากนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันจะแตกต่างจากอะไรที่มีเยอะๆนะครับ แล้ว ก็มีการนิยมเล่นหาแสวงหามานานแล้ว นะครับ จนปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีเหรียญเก๊ขึ้นมามากมาย เหรียญอาจารย์ฟั่นเนี่ยดูไม่ยากนะครับ ผมเช่ามานี่ ผมบอกท่านตามตรงว่าเหรียญเนี่ยนะครับ ผมปล่อยให้ท่านเนี่ย 250,000 ปล่อยให้ทุกท่านที่ทาง YouTube เนี่ย นะครับผมมี ของ สมนาคุณพิเศษสำหรับผู้อุปการะคุณนะครับที่ ติดตามทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับซึ่งเป็นช่องทางที่คนติดตามผมมากที่สุดก็คือทาง YouTube เนี่ยผมก็จะมีเหรียญอาจารย์นองวัดทรายขาวเขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ที่ ใช้แทนเหรียญของอาจารย์ทิมนะครับที่เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ในการสร้างพระหลวงปู่ทวด ด้านหน้าเราจะเห็น นะฮะหลวงปู่ทวดด้านหลังก็เป็นอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ซึ่งอาจารย์นองวัดทรายขาวนี่ก็เป็นสหธรรมิก นะฮะเรียกว่าเป็นผู้ดำริที่เริ่มในการสร้างพระหลวงปู่ทวดมาด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างท่านมีความตั้งใจผู้ที่สร้างพระสมัยก่อนเนี่ยเขาสร้างเพื่อที่จะระลึกถึงครูบาอาจารย์สืบสานพระศาสนาแล้วปัจจัยทุกอย่างที่ได้มาก็เพื่อทนุบำรุงสร้างพระศาสนาสืบสาน ต่อไปนะครับลักษณะความตั้งใจของพระครูบาอาจารย์สร้างพระสมัยก่อนมีความตั้งใจดีตั้งใจบริสุทธิ์นะครับ คุณวิเศษเทวดานะครับไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์สมเด็จโตทุกสิ่งทุกอย่างนี้ต่างก็อำนวยอวยพรให้กับผู้ที่สร้างที่มีความตั้งใจแม้จะสร้างยุคหลังๆราคา ไม่สูงมากหรือว่าไม่มีผู้ศรัทธาแต่สร้างด้วยความตั้งใจและเจตนาดีเนี่ยก็มีพุทธคุณนะครับไม่จำเป็นต้องราคาสูงๆจึงใช้แทนกันได้กับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของอาจารย์ทิมเพราะว่าอาจารย์นองกับอาจารย์ทิมนั้นก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ สร้างพระหลวงปู่ทวดจนมีความโด่งดังตั้งแต่เนื้อว่านจน หลายๆพิมพ์ต่อๆมาไม่ว่าจะเป็นหลังตัวหนังสือ หลังเตารีดนะครับแล้วก็เนื้อว่าน ทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับต้องขอเรียนทุกท่านว่าถ้าท่านเช่าหลวงปู่ฝั้นองค์นี้ไปสำหรับ ท่านที่ติดตามทาง YouTube เนี่ยนะครับเหรียญอาจารย์ฝั้นเหรียญนี้ราคากลาง 3-4 ล้านแต่ถ้าถามว่า ผู้ที่สนใจสะสมเนี่ยนะครับท่านมีปัจจัยหรือเรียกว่ามีเงินเย็นเนี่ย ท่านเช่าไปได้เลยนะฮะเช่าไปเก็บไว้พุทธคุณเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าเหรียญ สร้างทันท่าน นะครับแล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่หายาก ต่อไปเนี่ย สนนราคานี้เนี่ยนะครับไม่อยู่คงที่แน่นอนเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่คงที่ราคาหลวงปู่ฝั้นหรือเหรียญอาจารย์ฝั้นไม่ตกนะฮะอยู่ที่ 3-4 ล้านเหรียญทองแดงเนี่ยนะครับและสภาพเนี่ยก็ถือว่า นะครับ 3-4 ล้านเนี่ยถือว่า สวย นะครับได้เลยนะครับแล้วก็ ผมปล่อยให้เช่าบูชาเนี่ย 250,000 เท่านั้น 250,000 เนี่ย เงินปัจจัย เงินที่ท่านเช่าเนี่ย ก็คือ ผมจะถวายให้ทางสงฆ์เนี่ยนะครับ 50% ก็คือเหรียญนี้ 250,000 ก็จะถวายให้ทางพระอาจารย์ทางสงฆ์เนี่ย นะครับเพื่อเป็นกิจของสงฆ์ในการที่จะทนุบำรุงพระศาสนาหรือในการใช้ในการใดก็แล้วแต่ถวายไปแล้วก็แล้วแต่ท่านนะครับก็คือ 50% นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่เรียกว่าหายากแหละครับ นะครับ นะฮะ 250,000ครับแล้วก็ท่านจะได้สมนาคุณเหรียญพระอาจารย์ นองนะครับพระอาจารย์นองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับต่อมาก็คือ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้ นะครับพิมพ์นี้ผมต้องขอเรียนทุกท่านนะครับว่า พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยนะครับหรือพระสมเด็จในวาระโอกาสไหนเนี่ยนะครับ ถ้าเรามี องค์ครูแล้วนี้ หรือมีการเรียนรู้ที่ เรียกว่า ผ่านตามาหลายๆองค์ นะฮะก็คือมีประสบการณ์ นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะองค์ครูนะครับต้องเรียกว่า เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะลักษณะของพิมพ์นะฮะอุปกรณ์การสร้างที่เป็นคตินิยมเรื่องรักการปิดทองนะฮะการจุ่มรักการลงรักน้ำเกลี้ยงด้านหลังทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับมันเป็นลักษณะของ พระที่สร้างในวาระโอกาสนั้นเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ทางการสร้างพวกรักพวกอะไรพวกนี้นะฮะที่เรามองเห็นชัดเจนเลยนะครับแล้วก็การสร้างแต่ละวาระโอกาสเนี่ยก็จะแตกต่างกันในด้านเนื้อหาในด้านเนื้อหาเนี่ยท่านจะไปว่าเนื้ออย่างเนื้อในวาระโอกาสพิมพ์อย่างพิมพ์ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนี่ยนะครับท่านจะไปบอกว่า มีทั้งเนื้อดินหรือเนื้ออะไรเนี่ยไอ้นั่นเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูจุดอื่นใช่ไหมฮะแต่ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อื่นๆนะฮะพิมพ์ใดก็แล้วแต่วัดระฆังเนี่ยนะยกเว้นบางขุนพรหมนะวัดระฆังเนื้อส่วนใหญ่จะหนึกนะฮะเนื้อหนึกเนี่ยเราพิจารณาได้นะครับหนึกแกร่งนี่ก็คือจะแตกต่างออกไปจากวัดระฆังก็คือพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับหนึกนุ่มก็คือพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับส่วนบางขุนพรหมเนี่ยนะครับภาพโดยรวมแล้วจะแตกต่างจากวัดระฆังและก็วัดเกตอย่างสิ้นเชิงก็คือลักษณะของเนื้อหาของพระเนี่ยจะฟู นะครับจะฟูนะฮะเนื้อหาของพระเนี่ยจะพรุนฟูแล้วก็บางขุนพรหมพิมพ์สังคติองค์นี้เนี่ยนะครับถือว่า เป็นพระที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับพิมพ์สังคติองค์นี้ ผมต้องขอเรียนนะครับว่าผมยังไม่เจอพิมพ์สังคติองค์ใดเนี่ยนะครับ งดงามเท่าองค์นี้หรือท่านที่มีองค์ใดที่งดงามหรือเทียบเท่าได้นะครับพอที่จะเทียบเท่าได้หรือมีองค์งามกว่านี้ก็ลองนำ มาโชว์กันได้นะฮะลองนำ มาได้ผมจะ ยอมรับนะครับยอมรับว่า ถ้าพระท่านงามหรือสวยกว่าองค์นี้ก็เราก็ยอมรับนะฮะโดยดุษฎีนะครับก็คือไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับองค์ที่งดงามที่สุดเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับพิมพ์สังคติก็คือ องค์นี้นะครับตอนแรกผมตั้งที่8 ล้าน ไปไปมาๆเนี่ยพระหลักล้านเนี่ยคือเราไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลยนี่เราต้องยอมรับตามความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่ได้อาศัยการโปรโมทการตลาดคือเราไม่ได้ทำในลักษณะแบบนั้นไม่ได้ทำเป็นลักษณะเป็นอาชีพที่ว่าเต็มตัวเราเป็นนักสะสมที่ได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะมาจาก การตกทอดมานะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่กับตัวเรานะฮะเรามีความศรัทธาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็มีการศึกษามีการเรียนรู้นะครับจนลักษณะได้พบกับพระสมเด็จเนี่ยที่ยอม ปล่อยแบ่งปันให้กับผู้ที่ศรัทธาหนึ่งองค์ก็คือว่าเรามีพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับก็คือ บางขุนพรหมกับวัดระฆังเนี่ยก็คือบูชาศรัทธาสักการะใช้แทนกันได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือวัดระฆังเพราะว่าพระทั้งสองวัดเนี่ยก็คือสมเด็จโตท่านเป็นผู้สร้างนะครับแล้วยิ่งบางขุนพรหมเนี่ย ในช่วงที่สร้างเนี่ยก็คือ พระที่มาเบิกเนตรนะฮะเบิกเนตรก็คือทำพิธีพุทธาภิเษก ในวาระที่2เนี่ยแหละครับวาระแรกเนี่ยท่านเจ้าพระคุณปลุกเสกอยู่แล้วเรื่องผงพุทธคุณนะครับ เป็นผงวิเศษทั้ง5ไม่ว่าจะเป็นผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเหผงมหาราชผงพุทธคุณแล้วบางขุนพรหมเนี่ยนะครับจะแตกต่างจากวัดระฆังก็คือบางขุนพรหมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเม็ดพวกเม็ดกรวดดินนะฮะดินศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถทราบได้ว่าดินมาจากไหนนะฮะเราก็ศึกษาจากประวัตินะฮะของท่านเจ้าพระคุณที่นำดินมงคลมาสร้างไม่ว่าจะเป็นดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดทางเดินนะฮะดิน อะไรพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่ในบันทึกในการสร้างไม่ว่าจะเป็นบันทึกของปู่คำหรือผู้ที่ต่อยอดเขียนตำราการเขียนตำราเนี่ยผมต้องขอเรียนทุกท่านว่าการเขียนตำราเนี่ยมันมีเขียนเพิ่มเติมจากเดิมให้ได้อรรถรส หรือ ตัดทอนในสิ่งที่ เขาเรียกว่าไม่จำเป็นออกไปก็มี แต่ส่วนใหญ่แล้วในการเขียนตำรา หรืออะไรเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะ มีการเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ได้ อรรถรสได้ความ แต่ทีนี้มันจะเป็นความถูกต้องหรือความจริงไม่นั้น ส่วนใหญ่ตำราเนี่ยนะครับผู้เขียนเนี่ย จะเขียนจากความรู้สึกของตัวเอง นะฮะ หรือ จะเขียน นะครับ จาก สิ่งที่ผู้เขียนอยากจะเขียนลงไป แต่บันทึกของปู่คำเนี่ยเป็นบันทึกที่บริสุทธิ์ถึงจะมีการคัดลอกมันจะขาดหายกี่ตอนนะครับในเจิมในจรบันทึกต่อมานะฮะในเจิมในจรในบ้านช่างหล่อก็คือเป็นช่างหนึ่งที่แกะพิมพ์พระให้สมเด็จโตเช่นเดียวกันเพราะช่างผู้แกะพิมพ์พระให้สมเด็จโตเนี่ยมีหลายช่างแม้กระทั่งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตเองท่านก็ยังแกะพิมพ์พระขึ้นมาขึ้นเอง แล้วก็พิมพ์นี้ผมก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสมเด็จโตเป็นผู้แกะก็คือพิมพ์สังฆติ นะครับพิมพ์นี้ผมเคยตั้งไว้8 ล้าน แต่ก็อย่างที่ว่าเราไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มี อะไรมากมายแล้วไม่มีใบรับรองไม่มีใบการันตีแล้วก็ไม่เคยประกวดแต่นั่นแหละครับพระที่ประกวดได้ที่หนึ่งหรือมีใบรับรองใบรับประกันก็ลองนำมาเทียบกับองค์นี้ได้นะครับที่ท่านว่า แท้หรือเก๊แต่ประการใดเพราะว่าพระผมก็บอกว่าพระผมแท้พระท่าน ท่านก็บอกว่าพระท่านแท้แต่ถ้าพระไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะเกิดความคิดเห็นต่างแล้วทีนี้นะครับเพราะว่าถ้าพระท่านไม่เหมือนผมท่านก็ว่าพระผมเก๊หรือพระ ของท่านไม่เหมือนของผมท่านบอกว่าพระผมเก๊หรือพระของผมไม่เหมือนของท่านผมก็ต้องบอกว่าพระท่านเก๊เช่นเดียวกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในความคิดเห็นเนี่ย มันมีความคิดเห็นต่างกันได้แต่มันต้องตั้งอยู่ที่หลักของความเป็นจริงนั่นก็คือองค์พระเนี่ยนะครับเมื่อเรานำ ในส่วนที่มีข้อสงสัย มีความคิดเห็นต่างกันเนี่ยมาเทียบกันดูของผมว่าผมแท้ของท่านว่าของท่านแท้ก็นำมาดูนำมาเทียบกันดูได้นั่นคือ สงวนความต่างเรานำจุด ที่ต่างเนี่ยมาดูมาถ่ายทอดมาโชว์กันแล้วมาพูดอธิบายว่าพระท่านแท้แท้ยังไง นะครับและพระผมแท้แท้ยังไง พระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการลงรักนะครับและสร้างแต่ละวาระโอกาสเนี่ยจะมีความเฉพาะของเนื้อหาของเขา เรามีองค์ครูที่แท้ของจริงเนี่ยไปเจอพระองค์ที่2ที่3ที่4เนี่ยเราก็สามารถพิจารณาได้เพราะว่านั่น เราได้มีองค์ครูที่ถูกต้องแล้วแต่เมื่อใดที่เราไม่มีองค์ครูที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะจดจำหรือมองพระขาดเมื่อไปเจอพระหลายๆองค์เนี่ยเราก็จะไม่สามารถมองหรือพิจารณาแยกแยะได้ว่าสิ่งที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จโตสร้างเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่า ภาพรวมนะครับพระเนี่ย อันดับแรกเลยนะฮะ ดูองค์ประกอบทั้งหมดแต่ที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยท่านเห็นรักเห็นทองพวกนี้เนี่ย พวกนี้เนี่ยทำยุคหลังเนี่ยทำได้เหมือนกัน นะฮะแต่รักดำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแห้งง่ายๆนะฮะรักดำนี่เป็นรักไทยซึ่งจะต่างจากรักจีนเนี่ยนะรักดำเนี่ยไม่ใช่แห้งง่ายๆนะครับแห้งขนาดนี้ใช้เวลานานพอสมควร นะฮะไม่ใช่แห้งง่ายๆเลยและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยตั้งแต่สมัย โบราณกาลมาก็คติถ้าไม่มีการเผาพระนะฮะเพื่อให้เกิดความคงทนก็จะมีการลงรักลงรักเนี่ยก็เพื่อนอกจากเป็นคตินิยมเป็นการปลุกเสกที่หมายถึงที่ปลุกเสกที่เรียบร้อยแล้วนะฮะลงรักปิดทองเนี่ย เป็นการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเนี่ยยืนยันว่าปลุกเสกเรียบร้อยแล้วก็คือครบครันพิธีการนะครับพระส่วนใหญ่ก็จะมีการจุ่มรักบางขุนพรหมวัดระฆังก็จุ่มรักนะฮะจุ่มรักที่ด้านหน้าส่วนด้านหลังนี่เขาก็จะลงรักน้ำเกลี้ยง เป็นใสๆแผ่นบางๆก่อนที่จะมีการปิดทองเนี่ยเขาก็จะมีการรองพื้นสมัยนี้ก็จะมีพวกยางมะเดื่อ แต่ในสมัยนั้นอาจจะเป็นยางมะเดื่อหรือรักน้ำใส รักเกลี้ยงก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วด้านหลังเนี่ยจะลงรักน้ำเกลี้ยง นะครับ พระเนี่ยลงรักทั้งหน้าและหลัง นะครับด้านหน้า จะจุ่มรัก นะครับด้านหลังเนี่ยจะลงรักน้ำเกลี้ยง เป็นอย่างนี้แทบทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นเกศชโย เกศชโยวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับมีการลงรักเกศชโยเขาก็ลงรักนะฮะอันนั้นลงรักแดงเลย นะครับลงรักแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะลงรักน้ำเกลี้ยงพระที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จโตสร้างเนี่ย บางจุดเนี่ยมันจะแห้งบางจุดนี่มันจะนวลเงางามนะครับบางลักษณะเนี่ยมันจะเห็นถึงความหนึบ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันไม่ได้ว่าแห้งผาดอย่างเดียวเหมือนพระกรุหนึ่งที่ผมก่อนหน้านั้นเคยไปเช่ามาเนี่ยก็คือกรุวัดกัลยาเช่ามาเป็นองค์ครูมาเทียบดูกันนะกรุวัดกัลยาเนี่ยเขาใช้พวกหมึก ไม่ได้ใช้รักนะเขาไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นเราเอามือไปสีเนี่ยนะครับพวกหมึกที่ลงเป็นรักเนี่ยมันหลุดล่อนเป็นขุยเลยพวกนี้เนี่ยมันติดแล้วมันติดเนื้อพระเลยมันติดแห้งเลยเวลาท่านไปแกะเนี่ยทำยังไงจะไปแกะออกขนาดล้างเนี่ยยังใช้เวลาไม่ใช่น้อยๆกว่าจะเอาออกได้นี่ไม่ใช่เอาออกได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับเพราะว่ารักดำเนี่ยเป็นรักที่แห้งช้าและต้องใช้ระยะเวลานี่บ่งบอกถึงพระที่เก่าจริงๆแล้วก็พิมพ์สังกตินี่ก็คือเป็นพิมพ์เดียวกันกับที่ผู้แกะเนี่ยแกะพระสมเด็จเกศชัยโยเพราะว่าจุดตำแหน่งตำหนิเนี่ยมันจะมีหลุมลักษณะหลุมตรงกลางนี่เลยแล้วด้านข้างมุมทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะนูนขึ้นมานะฮะเหมือนกับเกศชัยโยและพระส่วนใหญ่เนี่ย ขอบที่เป็นขอบที่เรียกว่าขอบกรอบกระจกกรอบกระจกอะไรนั่นน่ะมันจะไม่มีนะครับมันจะไม่มีหรอกกรอบกระจกอ่ะมันจะมีพิมพ์เดียวก็คือพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนี่ยมันไม่ใช่เป็น กรอบกระจก ทั้งสี่ด้านนะครับถ้าจะพิจารณาดีๆแล้ว มันจะมีขอบเนี่ยขอบด้านเดียวนะที่วิ่งมาแล้วก็ นะฮะมาใต้ฐานจนจรดฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งนี้มันเป็นหลุมข้างพิมพ์ลึกไปเลยซึ่งเป็นส่วนของการแบ่งพระนะฮะแล้วส่วนนี้ผิวมันจะเปิด ด้านขวามือองค์พระด้านข้าง ส่วนด้านนี้นะครับด้านข้างเนี่ยมันจะปิดนะครับเช่นเดียวกันกับบางขุนพรหมนะครับเพราะว่าพระเนี่ยสร้างเป็นแผงบางขุนพรหมเนี่ยนะครับพระด้านนี้นะครับด้านนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งต้องเรียนทุกท่านว่าด้านไหนที่มีขอบ นะมีขอบ เขาเรียกว่าด้านนั้นเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ ไม่ได้ถูกเปิดด้านข้างเนี่ยจะปิดเนี่ยด้านนี้บางขุนพรหมมีขอบขึ้นมานูนๆเนี่ย ด้านนี้มันจะปิดส่วนด้านที่ขอบหายเนี่ยมันจะถูกแบ่งเนื้อพระออกไปก็คือด้านนี้เช่นเดียวกันกับวัดระฆังนี่คือลักษณะของการสร้างนะครับถ้าท่านไปเห็นแบบเกศชโยที่ว่าเป็นขอบสี่เหลี่ยมแล้วเป็นปีกกว้างๆออกไปเนี่ยนะครับ คือพระเนี่ยเราต้องดูว่าพระส่วนใหญ่แล้วการสร้างเนี่ยนะครับมันพิมพ์เนี่ยอย่างเกศชโยนี้ มันเป็นพิมพ์ที่ว่าองค์ต่อองค์ ลักษณะเช่นนั้นแล้วพิมพ์องค์ต่อองค์เนี่ย มันจะไม่มีการตัด ไม่มีการแบ่งเนื้อพระด้านข้างสี่ด้านของเกศชโยนะเสมอเท่ากันหมด แล้วก็ ลักษณะของขอบเนี่ยก็เหมือนกับบางขุนพรหมและวัดระฆังมาก นะฮะมันจะไม่เหลือปีกอะไรมากมายแล้วมันจะไม่มีกรอบเป็นกรอบกระจกแล้วก็มีปีกออกไปอย่างนี้มันไม่มีมันจะเป็นลักษณะเช่นเดียวกันประดุจเดียวกับวัดระฆังบางขุนพรหมเพียงแต่เกศชโยจะใหญ่กว่าและจุดตำแหน่งสำคัญที่สุดของเกศชโยคือจะบุ๋มเหมือนกับบางขุนพรหมตรงนี้ตรงกลางแล้วก็จะนูนตรงฝั่งนี้ คือเราสามารถแกะรายละเอียดของช่างแต่ละช่างนะเพราะว่าช่างแต่ละช่างคงไม่ได้แกะพิมพ์เดียวหรอกผมว่านะแล้วทีนี้มันมีลักษณะความเหมือนกันเนี่ยผมจึงสันนิษฐานว่าบางขุนพรหมพิมพ์สังกติกับเกศชโยผู้สร้างคนเดียวกันนะครับ ดังนั้นแล้ววันนี้ได้นำพระนะครับหลายรายการเนี่ยนะครับมีอีกหลายรายการที่อาจจะนำมาให้ทุกท่านแบ่งปันให้ทุกท่านได้เช่าบูชานะครับโดยเฉพาะพระบางขุนพรหมเนี่ย ผมเคยตั้ง8 ล้านแต่ก็สูงไปแล้วก็ลดมา5 ล้านก็มีผู้ติดต่อมาก็ไม่กล้าสู้ผมขอเรียนเลยครับว่ามีคนกล้าสู้เพียงแค่หลักหมื่นและหลักพันเท่านั้นอันนี้ถ้ามีหลายๆองค์เนี่ยผมแบ่งให้ท่านได้ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันมีแค่เพียงองค์เดียวมันไม่ได้มีเยอะแต่ละพิมพ์เนี่ยพิมพ์ฐานแซมก็มีพิมพ์เดียวบางขุนพรหมก็มีพิมพ์เดียวเกศชโยก็มีพิมพ์เดียวนะฮะซึ่งไม่ได้มีเยอะมีหลายๆองค์ซึ่งพระต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าสร้างมาเนี่ยเป็นร้อยๆกว่าปี นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย พระเนี่ยนะครับ จะมีเยอะหรือมีน้อยมีเยอะยิ่งดีนะฮะเรายิ่งเห็นข้อสังเกตเด่นชัดนะครับยิ่งเทียบเปรียบเทียบว่าใช่หรือไม่ใช่หรือถ้าไม่ใช่เยอะๆเนี่ยมันจะเห็นข้อแตกต่างความชัดเจนเนี่ยได้ดีหรือข้อเปรียบเทียบได้ดีกว่ามีน้อยๆถ้ามีน้อยเนี่ยมันไม่มีข้อเปรียบเทียบมันไม่มีอะไรไม่มีความเห็นความแตกต่างได้เยอะเท่าไหร่แต่สิ่งสำคัญที่สุดพระที่สร้างมาเป็นร้อยกว่าปีขนาดนั้นเนี่ยนะครับจะว่า สร้างเยอะไหมสมเด็จโตท่านสร้างเยอะแต่การเวลามันผ่านมาเป็นร้อยๆกว่าปีแล้วอะไรที่มันเคยเยอะๆเนี่ย นะครับ ผมคิดว่า มันก็ต้องมีการสูญเขาเรียกว่าต้องมีการสูญหายกันไปบ้างคงไม่เยอะจำนวนมาก แล้วก็เกิดการศรัทธาตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยอย่างบันทึกของปู่คำเล่าให้ฟังมันมีความต้องการที่ว่านำพระสมเด็จไปเช่าไปแช่น้ำมนต์เพื่อรักษาโรคโดยเฉพาะ อดีตข้าราชการเก่าหรืออดีตขุนนางที่เขาเรียกว่าเป็นบิดาของ ยายขำเนี่ยนะครับนำพระสมเด็จเนี่ยมีไม่ว่า คนในบ้านลูกหลานหรือใครเป็นอะไรนี่ก็จะนำพระสมเด็จเนี่ยอาราธนาแล้วก็ให้ธูปหมดดอกแล้วก็นำ ไปเพื่ออาบหรือเพื่อดื่มเนี่ยเพื่อรักษาโรคแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไร และที่สำคัญที่สุดในช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตการณ์เขาเรียกว่าโรคหาระบาดโรคหาระบาดเยอะเยอะมากแล้วก็ทีนี้ก็ มันไม่มีวิธีทางรักษานะครับเหมือนกับลักษณะเหมือนกับพวกโควิดอะไรเงี้ยก็ต้องรอวัคซีนนะฮะไม่มีวิธีการรักษาที่เรียกว่า สามารถที่จะหยุดยั้งยับยั้งมันได้เพราะว่าโรคมันเป็นโรคติดต่อเช่นเดียวกันนะฮะเป็นแล้วก็ตายไปเลยแต่สมัยนี้โควิดเนี่ยเป็นแล้วไม่ตายถ้า มีการรักษาอย่าง สาธารณสุขของไทยเราเนี่ยถือว่าได้รับการยกย่องจากชาวโลกว่า เป็นสาธารณสุขที่ควบคุมรักษาโรคโควิดได้ดีมากอันนี้ต้องขอยกย่องนะด้วยความจริงจากใจอันนี้สาธารณสุขของเรานะโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านเนี่ยก็คือให้ความ เขาเรียกว่าทุ่มเทตรงด้านนี้แล้วก็ทุกภาคส่วนแหละครับก็ต้องขอเรียนว่า ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนแหละครับที่ทำให้ไทยเรานั้นได้หยุดยั้งโควิดได้นะครับทีนี้เรามาพูดถึงพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยนะผมขอเรียนครับว่า ราคากลางเนี่ยมันเคยขึ้นสูงไปถึงหลักเกือบ10 ล้านถ้าองค์สวยๆเนี่ยสภาพอยู่ที่สภาพพระ แต่ต่อมาเนี่ยนะครับ เช่าหากันก็คือในหลักที่หนีไม่พ้น3-4 ล้านนี่ถือว่าอยู่ในระดับนี้ นะฮะ ยังไม่ได้เลย แต่องค์นี้เนี่ยผมเปิดในราคาแบ่งปันแล้วก็ปล่อยในราคาแบ่งปันสำหรับท่านที่ สนใจและศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็นพระวัดระฆังเกศชโยหรือบางขุนพรหมเนี่ยใช้ได้เหมือนกันแทนกันอันนี้ขอรับประกันว่าพระที่ท่านได้จากผมไปเนี่ยไม่ผิดหวังและเป็นพระแท้นะครับถ้าท่านไม่มั่นใจไม่พอใจในสินค้านะครับไม่พอใจในพระ ระยะเวลาที่ท่านนำไปเนี่ยไม่เกิดพุทธคุณใดๆเลยตลอด3 เดือนที่ท่านเช่าไป หรือไม่เกิดสิ่งดีๆไม่เกิดอะไรก็ขึ้นกับตัวท่านใน3 เดือนนั้น และท่านเช่าไปแล้ว ถูกสวดว่าเป็นพระเกไม่มั่นใจแต่ประการใดใน3 เดือนท่านนำเงินมาคืนและนำพระมาคืนในสภาพเดิมนำพระมาคืนในสภาพเดิม ผมจะ คืนเงินให้ท่านตามสภาพขององค์พระแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสภาพพระอยู่ในสภาพเดิมเราก็ต้องคืนจำนวนเงินให้ท่านเต็มเหมือนเดิมนะครับ แต่ ท่านนำไป3 เดือนเนี่ยนะครับ ก่อนที่ท่านจะนำไปท่านต้องพิจารณาให้ ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะครับเพราะว่าระยะเวลา3 เดือนนี้ผมรอท่านได้ นะฮะ เงิน1.8 ล้านเนี่ยนะครับมันเป็นเงินที่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยแต่ที่นี้ในเมื่อเราตั้งสัจจะสัญญากันไว้นะครับ ท่านเปลี่ยนใจท่านเอามาคืนผมก็จะคืนเงินให้ท่านแต่ถ้าพระผมชำรุดไม่อยู่ในสภาพเดิมผมก็จำเป็นต้องหักเงินท่านเพราะว่าพระไม่ได้มีเยอะแล้วก็มีองค์เดียวอันนี้ต้องเรียนด้วยความเป็นจริงเราต้อง พูดกันก่อนนะครับ1.8 ล้านนะครับติดต่อเข้ามาเลยบางขุนพรหมองค์นี้สวยงดงามที่สุดแล้วครับ นะฮะ